สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านมาดูวิเคราะห์บอลคู่วันนี้ นอร์ทอีส ยูไนเต็ด พบกับโอดิชา เอฟ ซี แข่งเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ทางเจ้าบ้าน นอร์ทอีส ยูไนเต็ด มีลุ้นแต้มได้อยู่แล้วตามฟอร์มแม้ว่าที่ผ่านมาฟอร์มย่ำแย่รั้งบ๊วย และสถิติเจอกันก็เอาไม่อยู่ผลงานช่วงนี้รอแจกตลอด แต่ว่า ห้า เกมหลังยังยิงไปได้ ห้า ประตู ถือว่าแนวรุกคาดหวังได้ และเกมนี้ได้เล่นในบ้านไร้ความกดดัน น่าจะลุ้นสกอร์ได้อยู่ เกมเหย้าแพ้แค่ สาม เกมจาก ห้า เกม ส่วนทางด้านทีมเยือนโอดิชา เอฟ ซี อันดับห่างไม่มากแต่สถิติดีกว่าชัดเจน แต่บุกไปต่อแพงมาก ต้องยิงหนึ่งเพื่อเริ่มนับ มองว่าใน สิบ เกมหลังที่ชนะ สอง เกม ก็เพราะเป็นเกมเหย้าทั้งนั้น ผลงานยังไม่พุ่ง เกมเยือน ห้า เกมหลังแพ้ สี่ เสมอในเกมล่าสุดเกมเดียวเท่านั้น มองแล้วถ้าทีมเยือนจะชนะเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินแต้มต่อ แต่มีโอกาสทำได้แค่เสมอมากกว่า และเรทราคานัดนี้เปิดมาให้โอดิชา เอฟ ซี เป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกที่ชัดจัดเต็มวางบอลต่อโอดิชา เอฟ ซี รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ